สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar อยู่ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม นะครับ บูธข้างหลังของเราเนี่ย เห็นไหม ชื่อไม่คุ้นใช่ไหมครับ เขาเรียกว่า AFEELA ครับ เป็นการจับมือระหว่าง สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับ ทาง Sony แล้วก็ทาง Honda นั่นเอง เป็นการที่เขาเรียกได้ว่าจับมือร่วมกันคิดวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นทาง Entertainment ทาง body ของตัวรถนะครับ ระบบ เอ อาร์ ต่างๆของตัวรถเนี่ย หรือสิ่งต่างๆของตัวรถคิดด้วยกันนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาชื่อว่า AFEELA นี่แหละครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย มันต้องเป็นของใครของคนใดคนหนึ่งสิ ไม่ใช่ครับ เขาตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเลย โดยใช้ชื่อนี้นะ แล้วก็เขาจะมีนวัตกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ทางด้านนอกรถเนี่ย ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง ธีมของตัวรถครับ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อน มันจะเป็นธีมของตัวรถนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะฮะ แล้วก็มี อันนี้เขาใช้ธีม Marvel อยู่นะครับ เอ้ย ใช่ Marvel ป่ะ Morbius นะฮะ แล้วก็มันก็จะแสดงผลที่ตัวลายด้านหน้าครับ นี่เห็นป่ะ เปลี่ยนธีมในแอปมือถือได้แบบนี้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะไปใช้ธีมอื่น Spider-Man อะไรอย่างนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาที่ขาดไม่ได้เลยของสาวก Sony นะครับ นี่ Enjoy the Game แล้วก็จะมีแบบ Music นะครับ มันจะเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ Reality Audio เลยนะ แล้วก็จอเนี่ยจะแยกกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจอด้านหน้าจอด้านหลัง สอง อันเนี่ย แยกได้อิสระมากๆ เลือกได้ว่าเราอยากจะใช้แบบไหนนะครับ โอ้โห แบบตอบโจทย์คนที่ใช้งานจริงๆ นี่เห็นปะ มีธีมมีอะไรให้เราเลือก คือมันเป็น pattern เหมือนคนที่เคยเล่นแบบ พี เอส เอ่อ สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอย่างนี้หมดนะฮะ รองรับ โฟร์ เค ด้วยนะ เอาสิ โห โคตรเดือดนะฮะ วันนี้ผมชอบมากนะ แล้วก็นี่มีเซ็นเซอร์ครับ ที่เพื่อนๆเดินเข้ามาใกล้กับตัวรถเนี่ย เขาน่าจะอิงกับตัว mobile ของเราแหละครับ ตัวรถก็จะถูกเปิดขึ้น แล้วก็เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ภายในรถครับ จับภายในรถว่า เออ คนเป็นใครนะฮะ จะปรับ seat ปรับอะไรให้เป็นตามที่เราได้ regis ไว้เหมือนแบบพวก Driver Profile อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ เป็น exterior sensor นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีทั้ง interior exterior อย่างที่ผมบอกครับ เนี่ย front camera ตรงด้านผลนะฮะ จับรถ อันไหนใกล้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ อันไหนอยู่นิ่งๆก็เป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้เนาะ รวมทั้งเขามี เอ อาร์ Navigation นะครับ ที่จะใช้กล้องทางด้านหน้ารถเนี่ยไปยังสถานที่ที่เราต้องการได้ อันเนี้ยอาจจะใช้เวลาพัฒนาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็นี่เซนเซอร์อย่างที่ผมบอกครับ มีถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีเรียส โอ้โห มีด้านหลัง มีด้านบน มี top มีอะไรเยอะมากนะฮะ แล้วเราก็ให้มาดูคันจริงกัน เป็นไง สวยไหม คือ คือ คือเห็นครั้งแรกอะเพื่อนๆบอก เฮ้ย หน้าตาแม่งโบราณว่ะ มันดูแบบเก่าๆ ดูทื่อๆ ไม่ค่อยสวยนะฮะ แต่ แต่พอมาดูคันจริง เออ ใช้ได้เลยนะ เอาเรื่องมากๆเลยนะ เห็นว่ามีกิมมิค มีไฟวิ่งนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ล้อรถเนี่ย มันจะแบบ plain ๆครับ ไม่ได้มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้มีลวดลายอะไรมากนะ คาลิเปอร์เบรกสีแดงนะฮะ แล้วก็ล้อทึบไปเลย เป็น Full Electric ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ สวยมาก ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวรอบคันนะฮะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นทางด้านบนมันจะเป็นตัวกล้อง เอ อาร์ อย่างที่ผมบอกครับ เขาใช้ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ Navigation นะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ยใช้มาควบคุมหมด รวมทั้งในหน้าจอของตัวรถเนี่ยมันจะมีกล้องครับ ที่ตรงกระจกมองข้างครับ มันจะเป็นกล้อง มันจะเป็นอะไรที่เราสามารถ เอ่อ ใช้ดูภายในจอได้เหมือนแบบรถยุคใหม่ๆนะครับ ผ่านจอทั้งหมดเลย ในตัวรถมีไฟ Ambient Light บอกทำมาแบบนุ่มนวลนะฮะ คือใจจริงอ่ะเราอยากจะพาเขาไปชมมากๆเลยครับ แต่ว่าเขากั้นให้ กั้นไว้ให้สำหรับคนที่ pre-booking มานะฮะ เนี่ยเห็นปะ กระจกตัวเสาโครงเสา B เนี่ย มันก็จะมีตัวกล้อง เอ อาร์ เช่นเดียวกันนะฮะ อืม สวยมาก อยากจะเข้าไปถ่ายมากเลยนะ แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าให้มาพรุ่งนี้นะ อืม เห็นปะ อันนี้เขามาเป็นแบบ production เลยนะฮะ คือเราอยากให้เห็นตอนที่เขาหมุนน่ะ พอหมุนนะฮะ ตรง อ่า หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงหน้าจอเรือนไมล์แป๊บนึง นี่ ตรงจอเห็นไหม มันมีการแสดงผลครับ ตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นธีมของตัวรถนะครับ ก็คือทั้งไฟ Daytime Running Light แล้วก็ตรงหน้าจอนั้นน่ะ จะแสดงตามธีมที่เราได้ set up ไว้ครับ แล้วก็การแสดงผลตอนที่เราชาร์จครับ เขาจะขึ้นเลยว่า อ่า เป็นยังไงนะฮะ เพื่อนๆดูตรงกระจังด้านล่างดิ มันมีเซ็นเซอร์กับตัวกล้องหน้ารถด้วยนะ อย่างที่ผมบอกเขาทำอิงกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกด้านบน ตัว เอ อาร์ บนหลังคานะครับ ที่มันเป็น hood โผล่มาแบบนั้นนะ เห็นปะ โอ้โห โคตรดูดี ดูดีมากนะครับ โอ้โห อยากเห็นเขาวิ่งจริงๆแล้วนะ อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะครับ เราอาจจะได้เห็นจริงๆว่าตัวคันนี้จะทำงานอย่างไรนะครับ ผมขายเท่าไหร่ การพัฒนาเป็นแบบไหนกับเจ้า AFEELA คันนี้นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ กับ AFEELA ที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นรถรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นเหมือนเป็น emotion ใหม่สำหรับคอเกมก็ว่าได้นะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนหรือว่ามารีวิวกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วนี้ Wongautocar แล้วก็ AFEELA ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย